สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะที่เพิ่งเปิดได้วันนี้เลยนะครับ ก็เป็นนักเตะที่เป็นฟีเจอร์ครั้งแรกและน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับสำหรับ Erling Braut Haaland นะครับ ก็ออกร้อยทองสุดท้ายเลยนะครับ ดวง ดีตอนร้อยทองก็ถือว่า ไม่ต้องเปิดเติมเพิ่มนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป ก็ก่อนจะเริ่มรีวิวก็ฝากเพื่อนๆกดหัวใจกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ยาวแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นกับบอทด้วยนะครับ ก็จะมาทดสอบนักเตะ โดยตรงด้วยเลย ก็ฝากเพื่อนๆติดตามต่อกันใน YouTube ด้วยนะครับผม ก็มาเริ่มดูค่าพลังกันดีกว่า สำหรับ Erling Braut Haaland ร่างนี้นะครับ ก็ มาเป็นฟีเจอร์ครั้งแรกและ มาแบบ stat สูงโคตรๆเลยนะครับ ก็มาซะ100เลยนะครับ เพราะว่า base player โดยตัวมันเองมันก็ 96 อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่แปลกหรอกที่ นักเตะอายุน้อยที่จะมีฟีเจอร์แตะหลักร้อยนะครับ ก็ฮาแลนด์ร่างนี้สูง 194 เซนอายุ 20 ปีนะครับ วัยรุ่นเลือดร้อนด้วยนะ ก็ค่าพลัง มาดูโดยรวมเลยละกัน พลังเกมบุกอยู่ที่ 98 นะครับ เลี้ยงบอลครองบอลอยู่ที่ 87 กับ 90 ตามลำดับนะครับ ความแข็งแกร่งในการครองบอลอยู่ที่ 88 ส่งต่ำอยู่ที่ 85 ส่งโด่งไม่ดีเลยนะครับ อยู่แค่ 73 เอง จบสกอร์ 99 ตรงเป็นตุงอย่างเงี้ยมง 82 ลูกมงทำได้กลางๆนะ ฟรีคิกก็ 83 กลางๆ เหมือนกัน ปั่นโค้ง 81 ดู skill เขียวๆ นี่เลยครับ speed 99 ออกตัว 97 เตะแรง 99 กระโดด 97 การเข้าปะทะ 99 โอ้โห 90 ทั้งนั้น balance 78 ทรงตัว 78 เองถือว่าน้อยนะ stamina 92 วิ่งได้ทั้งเกมนะครับ พลังเกมรับ 63 การเข้าแย่งบอล 70 ดุดัน 89 ดุดันอยู่ด้วยนะคนนี้ใช้ได้เลย เท้าข้างไม่ถนัดอยู่แค่1นะ ถือว่าห่วยแตกเลยนะครับ แต่ความแม่นยำของเท้าข้างไม่ถนัดอยู่ที่ 3 ก็พอให้อภัยกันได้ condition หรือว่าฟอร์มการเล่นอยู่ที่ 6 นะครับ skill มีครบแน่นอน 10 skill skill แรกเป็น skill heading นะครับ ที่เหลือ skill ยิงทั้งนั้นเลย chip shot control long range shooting ยิงไกล rising shot ยิงเหิน acrobatic ยิงแบบท่ายาก heel trick ตอกส้น first time shot ยิงจังหวะแรกโห skill ยิงทั้งนั้นเลยนะครับ Penalty Specialist ยิงจุดโทษ Super Sub แล้วก็ Fighting Spirit สไตล์การเล่นเป็น Goal Poacher นะครับ ก็ โอ้จะ 3 นาทีแล้วก็ฝากติดตามต่อกันด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ จะไปลงใน YouTube นะครับผมก็ ส่วนตัวคิดว่าแนะนำเลยนะสำหรับ Erling Braut Haaland ร่างนี้ แต่ถ้าถามผมนะครับ คิดว่า เก็บทองรอเนมากับเลือกเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ ช่วงระยะเวลาอีก 2-3 เดือนก่อนที่ตัวเกมจะอัพเนี่ยผมว่า ถ้ามีทองเหลือสัก เอาแค่พอเก็บละกันไม่ต้องถึงกับทยอยหมดมี 1,000 ก็ลองสุ่มไปสัก 4-5 ครั้งก็ได้แล้วก็ที่เหลือก็เก็บก็ได้นะครับถ้าออกก็ดีถ้าไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับเก็บไว้รอเนมาดีกว่าเนมาน่าจะ อยู่กับเราได้เรื่อยๆเลยนะครับถ้าถามผม แต่ส่วนตัวอันนี้ผมก็มีติด ID อยู่แล้วนะครับสำหรับ 700 600 ทองมั้งครับถ้าจำไม่ผิดมี600ทองใน ID นะผมก็เลย จัดมาแล้วกันก็ได้แพ็คสุดท้ายก็ถือว่าดวงดีด้วยแหละ ในใจก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับ Erling Braut Haaland ก็เดี๋ยวมาลองดูกันจะ เอามาลองเล่นตัวจริงเลยละกันนะครับเพราะถ้าให้เป็น super sub เดี๋ยวจะไม่เห็น ประโยชน์ของเขามากนะครับนั่งสตูดด้านเลยมาดูกัน ทีมที่ผมจะใช้เป็นทีมที่ผม เดี๋ยวดูก่อน เป็นทีมที่ดีที่สุดละกันในแต่ละตำแหน่งที่เคยจัดกันเอาไว้นะ รวมทั้ง ฟีเจอร์กับไอคอนมาดูกัน บอท6ดาวไปเลยคลิปนี้ก็จะปั้นฮาแลนด์ให้สุดๆเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะลงตอน 1 ทุ่มนะครับก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดซับกด ไลค์ในคลิปก็ฝาก กดให้ด้วยนะครับ เผื่อใครยังไม่ทราบก็ตอนนี้ ถึง500ซับแล้วแล้วก็ อยากให้รีวิวคลิปอะไรก็ลอง รีวิวนักเตะคนไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมมาเริ่มเกม Erling Braut Haaland เขี่ยบอล ส่งมาให้เมสซี่ เมสซี่เลี้ยงติดเฉย มาที่ปูโย เจอราร์ดบี้ อ้าวอาโน ฮาแลนด์จะไปแย่งเขานะ คือการเปิดโด่งของฮาแลนด์นี่พยายามอย่าฝืนให้ฮาแลนด์เปิดโด่งนะครับเพราะว่าลูกเปิดโด่งของเขาทำให้โอ้ยดีเลยนั่นไงเรียบร้อย ยังไม่ทันขาดคำ ออกนำซะแล้ว เดี๋ยวให้ฮาแลนด์มาจัดการ นี่อยู่ที่เจอราร์ดนะครับส่งไปที่เมสซี่ เมสซี่ออกไปที่อัลฟองโซ วิเอล่า ปาดไปที่ถึงไหมวิเอล่าไปไหม ถึงไหมแรดฟอร์ดโห ล้ำหน้าด้วยนะ คิดว่าจะจ่ายให้ตัวนี่นะไอ้เบอร์2ไอ้อัลฟองโซนะ ไป ตัดซะ เปิดยาวมานะครับ คูรูเซฟกี้ไปที่ลาซัน ฝั่งเขาก็ครองบอลอยู่นะครับตอนนี้ ฮาแลนด์เอาละ นี่แหละครับประสิทธิภาพฮาแลนด์วิ่ง 99 นะ ตูม ติด skill ด้วยนะเมื่อกี้ long range shooting เสียดายนะครับว่าไม่มีเอฟเฟกต์ภาคของชื่อฮาแลนด์ด้วยนะ ถ้ามีนี่จะสุดยอดมาก ยิงทีแบบ พุ่งๆเลยนะ ขนาดระยะใกล้เมื่อกี้ ก็ได้เห็นประสิทธิภาพฮาแลนด์แล้วนะ เขาเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเตะอัดใส่ก็ แล้วออกตัว 97 นะ speed 99 เถื่อนเกินฮาแลนด์ ก็อย่างว่านะครับ ใครแบบ งบเหลือ แล้วก็แบบอยากลองเล่นฮาแลนด์ก็ ไม่เสียหายนะครับ แต่ก็ เหลือไว้สำหรับนี่ด้วยละกัน เนมานะครับ ก็ใช้ ทองพอสมควร เอาใหม่ จะลองให้ฮาแลนด์มงนะ มงทำได้ไม่ค่อยดีนะ หลุดแล้วมั้ง ลูกมง อยู่ที่ 82 นะ stat แต่ถ้า พูดถึงเรื่อง skill ของฮาแลนด์เขามี skill heading นะ ลูกมงแต่ ก็ต้องมาดูกันว่าจะทำได้ดีหรือไม่ดี นะครับผมก็ ลองดู เดี๋ยวจะลองให้ฮาแลนด์มงแล้วกัน จะเปิดออกข้าง โอ้ย ล้ำหน้าหรือเปล่า เอ้า อัลฟองโซ รับไม่ติดเท้าเลยแฮะ อัลฟองโซร่างที่มาให้เปิดนี่ก็โหดเหมือนกันนะ อยู่ที่ 98 เลยนะครับ ก็ ฮาแลนด์หาตำแหน่งหน่อย เท้าขวา อย่างว่านะครับ เท้าขวาแค่ ฟอร์มการเล่น1เองนะ เท้าขวาอยู่ที่1มันก็จะยิงไม่ค่อยดุดันนะ อย่างนี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ ถ้ายิงเสา ขวามือคมๆกว่านี้นะ เดี๋ยวมาดูกันฮาแลนด์อยู่ไหน ให้ฮาแลนด์มงดีกว่า โอ้โห เสียดาย เมื่อกี้ผมกล่าวซัดตูมแบบตะข่ายขาดไปเลยนะ แต่ฮาแลนด์เมื่อกี้ ขอปั่นเองแล้วกันไม่ฮาแลนด์ละ คิมมิด ไล่หน่อย คิมมิด เวล่าก่อน โอเค สวยครับ กองหลังทำได้ดี บังไว้ก่อน โอเค ไปต่อ ความแข็งแกร่งของเขา แต่ก็ สีเหลี่ยมอยู่ดีนะครับ เมื่อกี้เหลี่ยมเขาดีกว่า อยากให้เห็นลูกเบียดฮาแลนด์มากเลย ต้องมีจังหวะแบบพลิกมายิงนะ เดี๋ยวจะพยายาม จ่ายกันชิงจังหวะเดียว ยิงออกไป มาเป็นช่องทะลุได้เรื่อยๆเลย อยู่ที่อัลฟอนโซครับ ตอนนี้ วีเอล่าไปคิมมิด ที่เจอราร์ด เสียดายเมื่อกี้น่าจะพลิกดีกว่านี้ ไล่เลยฮาแลนด์ไล่สวย ฟองโซ่ตัดไว้ได้ เจอราร์ด จะให้ฮาแลนด์ ฝืนไว้หน่อยนะครับลูกนี้ อย่างว่านะพลังเกมลุกเขาก็ 99 ด้วยนะ ออฟเฟนซีฟ เมสซี่พลาด เวลาบี้เลย วืดคู่ นี่ผมว่าผมจะจ่ายใกล้ๆนะเมื่อกี้ ไปเวล่าสวย ฮาแลนด์ทำทางแล้ว ไปเลี้ยงติดเขาอีกฮาแลนด์เลย ค่อยๆเซตบอลกันมาใหม่ โอเค มาที่คิมมิด ฮาแลนด์ออกตัวดี แต่เลี้ยงตัดเมื่อกี้ไม่ดีเลย เพื่อจะยิงลูกเดียวไม่ได้นะวันนี้ ฮาแลนด์ต้องเกิดดิ นี่แหละ ลูกนี้แหละ โอ้ไปคืนเลยเนี่ยผมเลื่อนนี่นะเนี่ย เปิดไปให้ฮาแลนด์ ฮาแลนด์กระโดดขึ้นมา สวย เปิดไปที่คิมมิดถึงไหม จะให้ โอ้โห ฮาแลนด์เอาใหม่ ขอโทษนะฮาแลนด์ต้องยิงละเสียดายนะครับ เมื่อกี้ โหจะปั้นฮาแลนด์ให้ได้เลยนะเสียดาย เฮ้ยฮาแลนด์ต้องยิงอีกสักลูกดิจะยิงลูกเดียวไม่ได้ นัดเปิดตัวต้องอลังการหน่อย เฮ้ยนี่ heel trick นะครับ ฮาแลนด์หาช่องหน่อยฮาแลนด์หาช่องหน่อย โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เขา เหมือนจะยิงเข้าประตูตัวเองเลย นี่แหละฮาแลนด์ยิง ฮาแลนด์ต้องยิงปิดดิ ไม่ใช่เจอหลาดนะมันเจอหลาด โอ้โห สไลด์หนอน เสียดายนะฮาแลนด์ยิงลูกเดียว ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับก็ชนะสวีเดนไป3-1นะครับ ฮาแลนด์ก็ยิงไปลูกหนึ่งนะ ถามว่าส่วนตัวเดี๋ยวมาดู Man of the Match ก่อน โอ้โหแต่ฮาแลนด์ได้ Man of the Match นะถือว่า เล่นดีนะวันนี้แต่ก็ยิงแค่ลูกหนึ่ง ดูลูกยิงเขากัน นี่เลี้ยงมีความเร็ว ยัดเข้าไปเลย ดูเพลินๆเหมือนเบานะแต่ยิงแรงมากเลยนะฮาแลนด์ ใช้ได้เลยอันนี้ก็จังหวะฮาแลนด์อีกหนึ่งจังหวะแล้วกัน เท้าขวา ยิงไปติดเซฟนะเสียดายน่าจะ ยิงสักเฉียดสักเสาสองของเขาอีกนิดนึงนะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่ชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับกันให้ด้วยนะครับก็ อยากให้รีวิวคนไหนต่อก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ